ไอตัวเล็กๆขนาดนี้มันก็สามารถที่จะมี
มีไข่
ไข่ได้แล้วอ่ะดิฉันให้คุณผู้ชมดูชัดๆเลยนะมันมีปลานิลอยู่ด้วยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีปลาหมอนะกำนันต้องช่วยดิฉันสักตัวหนึ่งแล้วล่ะดิฉันจะเอาปลาหมอคางดำเนี่ยขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูนี่อันนี้คือนี่ปลาหมอคางดำแต่ว่ามันตัวเล็กซึ่งตัวแค่นี้เนี่ยคุณผู้ชมคะตัวแค่นี้ก็คือมีไข่ได้แล้วนะ มีไข่ได้แล้วถูกต้องไหมคะแล้วลักษณะมันก็คล้ายๆกับปลานิล
ปลานิล
ประเด็น
คล้ายปลานิล
อันนี้คือปลาหมอนะคุณผู้ชมนะนี่ปลาหมอนะ กำนันดิฉันขอปลานิลหน่อยนะ เอา ตายแล้วคุณผู้ชมคะ ปลานิลซนมากเลยค่ะ เอากำนันช่วยจับปลานิลให้หน่อย
ได้แล้วครับ
นี่ตัวเล็กนะอ่ะนี่กำนันโชว์หน่อยโชว์ให้กล้องจับ
นี่ครับปลานิล
นี่คือปลานิลอันนี้คือปลานิลนะนี่คือปลาหมอนะที่มือดิฉันเนี่ยปลาหมออ่ะ นี่เปรียบเทียบกันหน่อย อายุเท่ากันไหม
ก็ไล่เลี่ยกันไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกันซึ่งทางกำนันเพิ่งจะไปยกยอมาเมื่อช่วงเช้าก่อนที่จะมาออกรายการล้วงข่าวนี่นะคุณผู้ชมคิดดูตกยอปุ๊บได้ปลาหมอคางดำมาเป็น10
ก็ยกยอ
ตัวเลยในขณะที่ปลานิลเนี่ยตัวเดียว
ตัวเดียว
อันนี้คือตัวแค่นี้ก็สามารถที่จะมีไข่เต็มท้องได้แล้ว
ก็จะเพาะพันธุ์ได้แล้ว
เพาะพันธุ์ได้แล้วนะคะขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ได้แล้วทีนี้ทำไมถึงเรียกว่าปลาหมอคางดำอ่ะขอตัวใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเป็นตัวขนาดนี้เนี่ยคางมันยังไม่ดำเนาะเพราะมันยังไม่โตเต็มที่
เลี้ยงมาตัวเต็มที่
ปลานิลหลุดมือพ่อกำนันไปเรียบร้อยแล้ว
คือโตแบบสมบูรณ์เพศมันก็จะมี
ค่ะ
เนี่ย
คางเป็นสีดำ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคางมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วสีสันมันก็สวยงามนะคือถ้าโตมานิดนึงนี่แยกไม่ออกนะคุณวินิตนะพ่อกำนันนะว่า นี่ปลานิลหรือปลาหมอคางดำถ้าไม่เห็นว่าตรงคางๆเนี่ยมันเป็นสีดำ แล้วอยากจะบอกว่าเอ้ยมันกินทุกอย่างจริงๆนี่คุณผู้ชมกุ้งเนี่ยลูกกุ้งเนี่ยยังคาอยู่ที่ปากอยู่เลยนี่ไม่ได้เอามาใส่ใหม่นะนี่คือมาจากนี่พ่อกำนันเอามาจากบางปะกงใช่ไหม
คาปากอยู่
บางปะกงที่บ้าน
ฉะเชิงเทรา
สองคลอง
ที่สองคลอง
สองคลอง
บ้านอบต.บ้านประธานสภาท่านปัญญาขัดประพันธ์
ค่ะ นี่แหละ ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง พังหมดเลย
หมด
หมดเนื้อหมดตัวเลยเพราะปลาหมอคางดำนี่แหละ ชอบกินทั้งกุ้ง
ทั้งปลา
ทั้งปลาหอยมันกินไหม
ลูกหอยลูกปูกินหมด
ไม่กิน เรากินหมดถ้ามากินมันตัว
อ๋อกินหมดถ้ามันเจอมันก็กินหมด
มันก็กินหมดลูกปลาเล็กๆก็กินก็
โอ้โห
กิน